กินเม็ดโฟมครับโอ้ยตัวใหญ่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเทียบกับกับมือให้ดูนะครับนี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ปลาดุกเข้าสองตัวแล้วครับผมก็ยังว่าอยู่นะครับเห็นปลาดุกมันขึ้นครับนี่ครับ เม็ดโฟมเต็มปากเลยครับทุกคน นี่ครับเม็ดโฟม ดูแล้วไม่ฟุกแล้วนะครับแล้วก็เหยื่อ เหยื่อผมไม่ได้เหยื่อหัวหานะครับเป็นเหยื่อหมักนะครับนี่ครับ แต่ปลาดุกมาอีกตัวหนึ่งครับ สามตัวแล้วนะครับวันนี้ กินเม็ดโฟมครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ กินเข้าไปถึงใน ในคอเลยครับดูทุกคน สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Aum On Tour นะครับวันนี้พามาตกปลาคลองสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ลมแรงนะครับทุกคน วันนี้ผมมา มาหมาย ยังกับหมายเปิดใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับรกมากครับ แทบจะไม่มีน้าๆมาตกกันเลยนะครับหญ้าขึ้นเต็มนะครับทุกคน วันนี้ผมตีชุดแรกไปแล้วนะครับผมมาถึงก็ประมาณอ่าเก้าโมงครับวันนี้ก็เป็นโต๊ะ นั่งรอปลานะครับส่วนเหยื่อนะครับ ส่วนเหยื่อก็ยังเป็นเหยื่อดำนะครับจากสองเดือนที่แล้วนะครับที่ผมไม่ได้ตก นะครับนี่ครับเหยื่อไม่มีขึ้นรานะครับอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นเหยื่อที่มันครับ เหยื่อมันแล้วก็ มีรสชาติที่ออกหวานหวานครับมันมันหวานหวานครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับวันนี้ อุปกรณ์ก็เป็นสี่คันเหมือนเดิมครับที่ผมเอามาอ่าตกปลานิลนะครับตกปลาคลองสุวรรณภูมิเหมือนเดิมนะครับก็จะมี อ่าคันอาคาเดียนะครับแล้วก็อาชิโน่นะครับอันนี้วีว่าหนึ่งคันนะครับก็เป็นชุดเล็กของผมนะครับก็จะอยู่ประมาณหกฟุตหกถึงหกฟุตเก้านะครับ นี่ก็จะผมตกจริงๆแล้ว เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาที่ผมทำเหยื่อนะครับผมได้พา อ่าลูกชายของ ของพี่ที่ทำงานมาตกปลานิลแล้วนะครับที่น้ำมันลดแล้วก็แท่นสูบ มันเดินเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็แท่นสูบเขาก็หยุดเดินเครื่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับวันนี้เราจะมี อ่าปลานิลไซส์นางฟ้าไหมครับกับคลองสุวรรณภูมินะครับโอ้โหครับ นี่ครับมันเป็นช่วง อ่า เก้าโมงนะครับ แดดก็จะค่อนข้างที่จะแรงนิดหนึ่งนะครับทุกคน ครับ ผมก็นั่งอยู่ในร่มนะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามและรับชมในช่อง Aum On Tour ครับ ปลากินเบามากเลยนะครับทุกคนวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก่อนหยุดเทศกาลปีใหม่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะได้ตัด แล้วก็ เอาลงให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะทุกคนได้ดูเมื่อไหร่นะครับ ปลาก็เริ่มจะจับฝูงแล้วครับผมก็เลยยังไม่ค่อยได้เปิดกล้องนะครับนี่ครับคันที่สามก็หย่อนแล้วนะครับ แต่คือไม่อยู่นะครับทุกคนก็คือมันเข้ามาดอดก่อนแต่ยังไม่กินนะครับ คือยังไม่โดนเม็ดโฟมนะครับทุกคน ผมต้องรอจังหวะสองจังหวะสามนะครับถึงจะได้ปลานะครับเมื่อกี้นี้ก็หลุดไปครับปลาขึ้นอีกแล้วครับ เหมือนเป็นปลายี่สกกับ อ่าพวกปลาดุกนะครับที่เข้ามาผมเห็นแบบมันมันขึ้นมันคล้ายๆปลาชนิดสองชนิดนี้มากกว่านะครับส่วนปลานิลก็ห่างๆครับ แต่ก็เห็นว่ายังขึ้นอยู่ครับแต่ไม่จับกลุ่มเหมือนเหมือนอ่าช่วงเดือนเมษาพฤษภาที่ผมมาตกนะครับ ส่วนเหยื่อก็ยังเป็นเหยื่อดำเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะครับเหยื่อ เหยื่อดำเหมือนเดิมนะครับ ก็ตีแช่ไปเลยครับถ้าไม่กินก็เหยื่อมันก็จะปลกอยู่กับตัวของ อ่าขอเบ็ดครับ ผิดคิวอีกแล้วครับ สำหรับ เหยื่อดำผม คิวรอบนี้ก็เป็นปลาดุกครับ ตัวนี้ก็น่าจะมี ห้าหกขีดได้ครับทุกคน นี่ครับ ตอนแรกผมนั่งอยู่ข้างบนนะครับผมนั่งอยู่ข้างบนแล้ว ปลามันกินเบาครับแล้วผมก็มาวัดปลาไม่ทันผมก็เลยขยับลงมาด้านล่างครับเอาร่มมาปักด้านล่างแล้วก็นั่ง ตก สบายๆใจเย็นๆครับนี่ครับ ปลาดุกนะครับกินเม็ดโฟมครับโอ้ยตัวใหญ่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเทียบกับกับมือให้ดูนะครับนี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับเม็ดโฟมเต็มปากเลยครับทุกคนนี่ครับเม็ดโฟม นะครับ ปิดคิ้วตลอดนะครับมาคลองสุวรรณภูมินะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไปใส่กระชัง เอาไว้ก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นตัวที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนปลาดุกตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ เท่าฝ่ามือเลยครับ ยาวยาวอยู่นะครับ ดูเลยครับทุกคน ปิดคิ้วตลอดเลยครับผมออกมาตกปลา อ่าของสุวรรณภูมินะครับเป็นปลานิลนะครับมาตกปลานิล ตอนแรกตอนเช้า นะครับ ไม่ถึงว่าเช้าครับ น่าจะประมาณสัก เก้าโมงกว่าครับเกือบสี่เกือบสิบโมงเช้านะครับ แล้วผมนั่งตรงนี้นะครับมันรกครับผมก็เลยขยับ ลงไปด้านล่างครับ คือปลามันกินแบบ ชนิดว่าเบามากนะครับปลานี่ค่อนข้างที่จะเคี่ยวนะครับ ผมว่าเขาน่าจะเจอพวกตะข่ายครับ พวกตะข่ายพวก มองนะครับ ใส่กระชังไว้ก่อนครับทุกคน อ่า โอเคครับ นี่ผมก็ได้ปลานิล สี่ห้าตัวแล้วนะครับ สี่ตัวห้าตัวครับ ห้าตัวครับ แล้วก็หลุดไป น่าจะประมาณสามถึงสี่ตัวได้ครับ คือปลา ปลาเขากินเบานะครับ เขากินเบามาก แล้วก็หรืออาจจะเป็นเพราะผมใช้ตัวของขอเบ็ด มันใหญ่ไปนิดหนึ่งครับ ปลามันค่อนข้างเคี่ยวนะครับ มันก็เลยจะต้องกินขอเล็กๆครับ อันนี้ผมใส่เป็นชิดุเบอร์หนึ่งครับ วันนี้ครับทุกคนนี่เป็นสภาพคลองส่งน้ำนะครับ หน้าแท่นสูบ วันนี้ก็เงียบๆครับ หรือมันเป็นช่วงใกล้ก่อนปีใหม่ก็ไม่รู้นะครับ ปลาก็ไม่ค่อยจะเข้ากินเท่าไหร่ครับทุกคน พอได้อยู่นะครับ ผมก็ได้ไปห้าหกตัวครับ เมื่อกี้นี่ก็ได้ปลาดุกด้วยตัวหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับปลากินครับคันนี้ครับทุกคน นี่ครับมากินแค่นี้ครับ แต่สาย สายไม่หย่อนนะครับ เห็นไหมครับทุกคน คันที่สองครับ นี่ครับ นะครับ นะครับ ปลายคันจะสั่นอยู่นะครับ แต่คือกินเบามากนะครับ ปลา คือแล้วตัวสวยด้วยนะครับ ตัวยังไม่ถึงกับไซส์นางฟ้านะครับ แต่ก็ถือว่าสวยนะครับทุกคน นี่ครับ คันที่สองครับ คือถ้าผม วัดขึ้นมาเนี่ย คือไม่อยู่แน่นอนครับ มีแต่ตะกร้อขึ้นมาแน่นอน ต้องรอให้มันกดคัน นี่ครับ นี่ครับ อ่า สายหย่อนแล้วครับทุกคน เห็นไหมครับ แต่ก็ยังไม่ซ้ำนะครับทุกคน นี่ครับ ถึงสายจะหย่อนได้แต่ น่าจะยังไม่มีตัวนะครับ คันนี้กินแล้วครับทุกคน นี่ครับ คันแรกครับ คันแรกครับ ดูว่า โอ้ มีตัวครับ โอ้ โห ตัวสวยด้วยครับทุกคน อุ้ย จะขาดไหมเนี่ย เหมือนติดหมิ่นมากนะครับ โอ้ยเหมือนติดหมิ่นนะครับอุ้ยไม่ออกซ้ายนะครับทุกคนมาขวาครับ โอ้ขอตักนะครับตัวนี้ อุ้ย อุ้ยทำไมมันแรงจังนี่โอ้ยไม่หมิ่นครับ ติดเต็มเต็มเลยนะครับทุกคน นี่ว่าแต่มันจะหมิ่นโอ้ย ถือว่าสวยอยู่นะครับตัวขนาดนี้ แต่คือปลา เขากินเบามากครับทุกคน โอ้ยจับยากครับเขาไม่หันตัวให้ครับ นี่ครับทุกคน เป็นไงครับ นี่ครับตัวโอ้ตัวดีเลยนะครับสวยๆครับเต็มฝ่ามือครับ กินเม็ดโฟมครับเหมือนเดิมครับ นี่ ตัวสวยๆนะครับ เป็นไปได้ครับทุกคน ปลาดุกเข้าสองตัวแล้วครับผมก็ยังว่าอยู่นะครับเห็นปลาดุกมันขึ้นครับนี่ครับ เม็ดโฟมเต็มปากเลยครับทุกคน นี่ครับเป็นโฟม โอ้โหเราได้ปลาดุกสองตัวแล้วนะครับวันนี้ ถือว่า ก่อนปีใหม่ปลาเข้านะครับคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับใครจะมาตามมาได้เลยนะครับไม่หวงหมายครับทุกคนหมายฟรีนะครับ จริงๆผมไม่ได้เปิด กล้องนะครับ นี่ปลามันกินห่างมากครับผมเลยไม่ค่อยได้เปิดนะครับตัวนี้ผมก็คิดว่าเป็นปลานิลนะครับ ก็เป็นปลาดุกอีกแล้วหนึ่งตัว สองตัวแล้วนะครับ สุดยอดมากครับ อ่ะตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะครับ ดูปลามดอดครับคันที่สามครับ ยังไม่กินนะครับทุกคน ปลาเที่ยวมากครับวันนี้ คือต้องปล่อยให้ปลามันดึงแล้วให้ลอกมันออกไปเลยครับ ถึงจะได้ตัวนะครับทุกคน ถ้าดอดอย่างนี้คือยังครับ คือปลามันว่ายวนในตัวของอ่าก้อนเหยื่ออยู่ครับ อาจจะคลีบเขาอาจจะไม่โดนสายโดนอะไรแต่ว่าตัวของเม็ดโฟมครับยังไม่เข้าปากครับนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ปลาก็ถือว่าขึ้นดีอยู่นะครับจับฝูงดีอยู่นะครับแต่ว่ายังยังไม่ได้ตั้งใจกินเท่าไหร่ครับปลา เดี๋ยวหลังปีใหม่จะเป็นอย่างไร น่าติดตามนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นครับอากาศมันเย็นน้ำมันเย็นครับ ปลาเขาอาจจะคือไม่ค่อยกินครับเพราะว่าอากาศมันเย็น แล้วก็ปกติคือถ้าถ้าปลามันเข้านะครับหรือปลามันกินดีนะครับนะนะ วันหยุดอย่างนี้ก็ต้องมาเกือบทุกช่องนะครับ แต่วันนี้คือแทบไม่มีใครมาเลยนะครับมีฝั่งนู้นอยู่คนเดียวครับต้นมะขามเทศครับฝั่งนี้ก็ไม่มีนะครับทุกคน ดูแล้วน่าจะไม่ผิดคิวแล้วครับ ทุกคน รู้สึกว่า ของสุวรรณภูมิปลาดุกจะเยอะนะครับ <laughs> นี่ผมได้สามตัวแล้วนะครับทุกคน นี่ครับสามตัวแล้วนะครับช่วงนี้ก็ แดดแรงนะครับประมาณบ่ายโมงครับได้มาอีกหนึ่งตัวครับ ดูแล้วไม่ฟุกแล้วนะครับแล้วก็เหยื่อ เหยื่อผมไม่ได้เหยื่อหัวหานะครับเป็นเหยื่อหมักนะครับนี่ครับ แต่ปลาดุกมาอีกตัวหนึ่งครับ สามตัวแล้วนะครับวันนี้ กินเม็ดโฟมครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ กินเข้าไปถึงใน ในคอเลยครับดูทุกคน ชัดๆเลยนะครับวันนี้ โทฟี่เราเป็นปลาดุกสามตัวเลยครับวันนี้ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ตั้งถ่ายนะครับเพราะว่าลมมันก็แรงแล้วก็ปลาก็ไม่ค่อยกินด้วยครับทุกคน นะครับ ปลาก็ไม่กิน อันนี้ก็บ่ายโมงแล้ว แดดร้อนแล้วครับ ผมว่าผมจะกลับแล้วนะครับทุกคน ปลาดุกกินมาอีกตัว โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Aum On Tour เนี่ยนะครับ ยังไงก็ปีใหม่นี้ก็ขับรถระมัดระวังนะครับ คลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตัดต่อ เมื่อไหร่นะครับ น่าจะหลังปีใหม่นะครับ นะครับ ผลประกอบการวันนี้ นี่ก็บ่ายสองแล้วนะครับ ผมขออนุญาตกลับก่อนดีกว่าครับ โอ้โหได้เยอะอยู่นะครับทุกคน ปลานิลปลาดุก เดี๋ยวผมยกขึ้นมาก่อนครับ ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับทุกคน นี่ครับ ผลประกอบการวันนี้ ปลาดุกสามตัวครับทุกคน แบบนี้ไม่ฟุกแล้วนะครับ ไม่ผิดคิวนะครับ ถือว่าปลาดุกนี้ตั้งใจกินเหมือนกันนะครับ นี่ครับ กระชังมันใหญ่นะครับทุกคน <coughs> นี่ครับ ปลาก็ถือว่าตัวใช้ได้นะครับ ตัวก็ รุ่นฝ่ามือครับทุกคน ใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมเทียบกับมือให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคน อันนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวฝ่ามือนะครับนี่ครับ เป็นฝ่ามือฝ่ามือนะครับทุกคนเนี่ย ตกปลา ก่อนปีใหม่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหลังปีใหม่เรามาว่ากันใหม่ครับ ขอขึ้นมาข้างบนดีกว่าครับ ทุกคน ข้างล่างมันพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่นะครับนี่ครับ ปลาตะเพียนก็เกือบฝ่ามือเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็มีปลาดุกสามตัวหนึ่งตัว สองตัวแล้วก็สามตัว ถือว่าตกปลาวันนี้ ก่อนปีใหม่ ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับคลองสุวรรณภูมิเหยื่อหมักผมก็ยังใช้ได้ตลอดนะครับเหยื่อปลานิลครับเหยื่อดำครับ นานๆจะได้ลงคลิปมันอ่าคลิปนี้ที่ผมถ่าย ก็เป็นเดือนธันวานะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ตัดต่อเมื่อไหร่นะครับเนื่องจากงานประจำผมเยอะครับงานประจำงานไฟฟ้างานโซลาร์เซลล์ครับมันเยอะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาออกมาสำรวจหมายออกมาตกปลานะครับ ก็ได้ดู ช่องน้าตาลบ้างนะครับช่องนาทีช่องนาติ๊กนะครับที่มาตกปลาคลองสุวรรณภูมินะครับ ก็มีเวลาตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าที่พักก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวปลาไปทำด้วยนะครับอาจจะต้องเอาไปฝากน้องๆที่ทำงานด้วยครับ เยอะครับกินคนเดียวไม่หมดครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมในถึงช่วงนี้แล้วนะครับ หากชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วนี้ครับ สุดยอดมากครับ